สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะ เราจะพาทุกคนมาตะลุยร้านอาหารที่เขาใหญ่กันโดยที่ร้านแรกที่เราจะทำวันนี้ก็คือร้านนี้เลยเนี่ย
ร้านลูกไก่อะค่ะ
ร้านลูกไก่เราเข้าไปดูกันว่าข้างในเป็นยังไง เพราะว่าเพื่อนเข้าไปแล้วไปไปกัน
ไปกันเลย
How else to say I love you, I love you, I love you, I love you. Mm. I love you, I love you, I love you, I love you. I wish I could find something better.
เราสั่งอะไรกันไปบ้าง
Not the clever, still try
ตอนนี้มีต้มยำกุ้งแซลมอนแซ่บคอหมูย่างแล้วก็สปาเกตตี้
over and over. I'm not the clever, still trying to write the right song for you. Mm, you, mm, you. Mm, I love you.
มื้อเย็นนี้คือรู้สึกได้เลยว่าน่าจะไม่อิ่มในวันนี้ อืมทุกคนดูอันนี้
I love you, I love you, I love you, I love you.
จริง
I'm no Ed Sheeran, but I know what I gotta do. I can't ignore the shape of you.
เพื่อนๆว่ามื้อนี้เท่าไหร่กัน
But it all comes out the same. Can't find another way to say I love you, I love you, I love you, I love you. Mm. I love you, I love you, I love you, I love you.
ไม่เป็นไรเพื่อนๆ
I wish I could find something better.
เราจะกลับไปกินมาม่าต่อ
But still trying to write the right song for you. Could sing it over and over.
อีวีบีกับตาแข็ง
But still trying to write the right song for
แข็งมาก
สวัสดีค่ะตอนนี้เราเกิดมาที่ร้านที่สองชื่อว่าร้าน
ชาบูยูไลค์
ใช่ เป็นแบบชาบูบุฟเฟ่ชาบูหัวละ
สามห้าเก้า
หัวละสามร้อยห้าสิบเก้าก็เข้าไปดูข้างในกันเลยดีกว่า
you. Mm, you. Mm, I love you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 . I love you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 , I love you, I love you, I love you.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  I love you, I love you, I love you, I love you.
เนื้อเหรอเนื้อ
สีแดงเนื้อเหรอ
เสียเนื้อแล้วก็หมู อันนี้เป็นหมู
นี่หมูน่ากินมาก
น่ากินมากดูโอ้โห
Eighteen, we were undergrad, stayed out late, never made it to class.
อันนี้เนื้ออะไรสัก อย่าง
Out of restaurant and a taxi cab. You were sweating bullets on the way to my dad's, and oh, you said, baby, think we're moving too fast.
I swear the magnolias flashed a smile. And that's when it caught me hoping you'd stay.
วันนี้เราก็มากินข้าวเที่ยงกันที่ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยานะคะนี่ เราสั่งเป็นก๋วยเตี๋ยวหมูน้ำตกเส้นเล็กไปสี่ที่ปีสั่งอะไรไป
สั่งเป็นถ้วยเล็กสี่ถ้วย เป็นน้ำตกสองแล้วก็ต้มยำสอง
ชามละสิบห้าบาทเองถูกมากกรอบ ใช่ ก็เดี๋ยวรสชาติเป็นไงก็มาดูกันแต่คิดว่าน่าจะอร่อยแหละ
ตามจริงก๋วยเตี๋ยวหมูถ้วยเล็กมันแบบสิบห้าบาทเอง
ใช่
ชามเล็กๆใช่
พิเศษสามสิบห้าบาท
เราจะมาลองชิมกันว่ารสชาติจะเป็นยังไง
Church, laugh at everyone we're hating at work. Dinner with your sister and the joke's gonna hurt. Cry the way home and you're putting me first. Oh, yeah. You just always know what to say. <laughs> We're strolling down the
ไม่ต้องปรุงก็ได้เนาะรสชาติไทยมากอร่อยเลย แทบไม่ต้องปรุงเลย อร่อยอร่อย
นี่มีขนมถ้วยด้วย
นี่มีของด้วยเป็นแบบคู่ละสิบบาท จะมาลองกินกันเดี๋ยว
Year we get older and I'm still on your side.
ก็ขนมถ้วย ขนมเขาแค่น้อยเลยนะแบบตรงขาวๆอะ
นี่ก็คือทั้งหมดที่เรากินไปจุก
จุกไหม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราพาทุกคนมาเที่ยวตลาดกลางคืนกัน ตอนนี้เราเข้ามาข้างในแล้ว ข้างในก็จะมีแบบแบบเหมือนอาหารอะส่วนใหญ่ก็จะเป็นอาหารแบบน้ำส้ม ข้าวโพดปลาหมึก คอนดอก
Every day summertime. Every day summertime.
ทุกคนได้ feel มากอากาศเย็นๆแล้วก็นั่งบนฟาง ให้ได้ feel เป็นวัวมาก
ๆความจริงที่นี่ก็แบบไม่ค่อยมีอะไรก็จะเป็นแค่แบบ อาหารน้ำอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีกองฟางต่างๆให้เราอะนั่งเล่น นั่งเฉยๆรับบรรยากาศ มีเพลง
ใช่แล้วก็มีเบียร์มันเหมาะกับการที่มา กินเบียร์
ชิล
ชิลๆฟังเพลงชิลๆ ทิ้งกัน
ๆบรรยากาศดีแค่ไหนดู
เย้
ดูเพื่อน
ชน ชนแก้ว
Girl, you don't know.
ไม่พรีเมียม
Nah. What you do to me when I see that crinkle on your nose, I wonder if you fluently just do you like you do so effortlessly.
ลองกินปลาหมึก ปลาหมึกไข่เกาหลี
ปลาหมึก
นี่อะไรวะ
My green tea in the morning, be my,
โฟกุคุงอะไรไม่รู้ น่ากินมากตัวใหญ่บอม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 
my sugar just so great. I wonder, girl, I wonder why you love me. It's so lovely, can't complain.
น้ำจิ้ม แซ่บมากทุกคน
One day I'll give you my name if you're
แยก มีไข่ ไข่ยัง
อร่อยเมื่อกี้ขึ้นไข่ไปอร่อยมาก
down, you're down. Be my green tea in the morning, be my, my sugar honey.
ตอนนี้เรากำลังเดินทางกลับกันแล้ว
You're just so great.
แล้วก็เราจะมาพูด เออร้านอาหารที่เราไป
I wonder, girl, I wonder why you love me.
ทั้งหมด มี ร้านร้านแรกคือร้านอะไรนะ
It's so lovely, can't
ลูกไก่
ลูกไก่เพื่อนๆมี
complain.
ราคาแพงไปหน่อย
ความคิดยังไงบ้างสำหรับร้านลูกไก่
I'll give you my name if you're down,
อืมมัน ค่อนข้างราคาสูงถ้ามากับครอบครัวก็อาจจะได้อยู่แต่ว่า
down.
นี่รู้สึกว่าเขาให้น้อย
อย่างแบบอย่างแซลมอนที่เรากินอ่ะ
ใช่
มีแบบเจ็ดชิ้นเองราคาแบบสองร้อย
เจ็ดชิ้นแบบ
จะชิ้นแบบบางๆ
บาง
แบบบางๆมากอ่ะร้านต่อไปเป็นก็คือชาบูยูไลท์ซึ่งอันนี้ก็แนะนำนะสำหรับคนที่รู้สึกว่ามาเขาใหญ่แล้วแบบเฮ้ยอยู่ๆก็อยากกินชาบูคือรู้สึกว่ามันคุ้มแบบราคาสามร้อยแปดสิบเก้าบาทสำหรับคนที่กินหมูเนื้อ
ใช่
แต่ว่าถ้ากินหมูอย่างเดียวก็จะสามร้อยหกสิบเก้าบาท เออราคาก็ค่อนข้างโอเคคุ้มหมูก็อร่อย แล้วต่อมาก็เป็นตลาดเอ่ออะไรวะเขาใหญ่ Walking Street อันนี้ก็อาหารเยอะเหมือนกันอันนี้เราสั่งอะไรวะมาเราซื้อปลาหมึกมาด้วยหมึกย่างเกาหลีสองร้อยบาทรู้สึกว่าคุ้มนะเพราะว่าไข่แบบให้เยอะมาก
ปลาหมึกปลาหมึกย่าง จริงน้ำจิ้มอร่อยมากน้ำจิ้มแซ่บแต่ไม่รู้ว่าตอนไปอีกจะ
อืม
I said, now here we go again.
เปิดอีกหรือเปล่าเพราะว่ามันเหมือนเป็นช่วงๆอะไรอย่างเงี้ย
Another verse about how you got me feeling it.
อืมอาจจะเปิดแค่ ศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรเงี้ยเพราะว่าแบบวัน
I'm feeling very many different types of
ธรรมดาก็อาจ จะปิด
แต่บรรยากาศ
ways. I just gotta say, I just wanna
ชิลๆอัน นี้ก็แนะนำให้มา
ใช่ก็มีแบบ
see you every second of every day.
ดนตรีสด
If that's okay, then let me know.
อะไรอย่าง งี้ก็แนะนำส่วนร้าน สุดท้ายที่เรา
Yes, I got a flow that can make us go and float.
มากินกันก็จะเป็น
thirty thousand, we won't ever hit below.
ร้านก๋วยเตี๋ยวเรืออยุธยาเรากินเป็นอาหารเที่ยง
You a queen and the world is yours to hold.
มื้อเที่ยงของเรา ก็คุ้มดีนะแบบพิเศษสามสิบห้า
Yeah.
บาทแล้วก็
Baby, I got you.
ธรรมดา สิบ ห้าบาทถูกมาก
Baby, you got me.
บี้บอกว่าสิบห้าบาท ถูกกว่า
Tell me how you feeling.
ๆเพราะ ว่าธรรมดา
Just keep it real.
สี่ถ้วยก็เท่ากับหกสิบถูกป่ะ
Promise we'll find peace. Your smile, it got me.
มัน มันได้เยอะอ่ะเออธรรมดาถ้วยเดียวมัน เหมือนแบบพิเศษนั่นแหละแต่แค่พิเศษถ้วยมันใหญ่กว่า
Got me lost like your eyes.
เฉย
Baby, I just want you, want you to know,
ก็อันนี้ก็เป็นร้านทั้งหมดที่เรา
want you to be my green tea in the morning, be my,
ไปมาในเขาใหญ่ เอ อเราแบบเหมือนแบบเอ้ยเจอร้านนี้แบบ search ในเน็ตอะร้านไหนน่ากินอะไรเงี้ยเราก็ไปตามแล้วก็รีวิวแบบตามความจริงของเรา
my sugar honey. You're just so great. I wonder, girl, I wonder why you love me.
ใช่
It's so
วันนี้ไปก่อน
ใช่ใช่แบบนี้ก็ไปแล้วเพราะว่า
lovely, can't complain.
เหนื่อยมากๆ
One day I'll give you my name if you're
ตอนนี้กำลังกลับบ้านกันแล้ว
ทำมันมาก
down,
ไปแล้วนะบ๊ายบายบ๊ายบายทุกคนบ๊ายบาย
Be my green tea in the morning, be my, my sugar honey. You're just so great. I